ลุยหาเงินไม่หยุด ติ๊กแซ่บโพสต์ลงอ่างรีวิว ลั่นค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน เรียกว่าหาเงินตัวเป็นเกลียวมาใช้หนี้ สาวติ๊ก บิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาของหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์นั้นครับช่วงไม่กี่วันมานี้ ไปออกรายการต่างๆ นอกจากประกาศเคลียร์ชัดข้อสงสัย หาเงินมาจากที่ไหนใช้หนี้ไปแล้ว สี่จุดหก แสนบาท ภายใน สอง เดือนกว่า เจ้าตัวนั้นงัดความสามารถทางเรื่องคิวบู๊รีวิวสินค้าต่างๆ รับงานกันแบบรัวๆ พร้อมทั้งรีวิวชุดว่ายน้ำด้วย นอกจากนั้นก็ยังได้ไปเปิดใจถึงอดีตสามีด้วยในรายการถามสุดซอย ก่อนที่จะมีดราม่าหนุ่มศรรามนั้นประกาศลาออกฟ้าผ่าจากการทำหน้าที่พิธีกรรายการดัง ล่าสุดนั้นติ๊กโพสต์คลิปและภาพลงอ่างรีวิวสินค้า พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน โดยมีแฟนๆนั้นเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ขอไปอุดหนุนพร้อมให้กำลังใจจำนวนมาก พร้อมบอกว่าสู้ๆ เดี๋ยวจะแอดไลน์ไปอุดหนุนนะคะ บางก็บอกว่าเลิศค่ะแม่ ปังๆ รวยๆ เฮงๆ ต้อนรับปีใหม่นะแม่ พร้อมทั้งยังชมสาวติ๊กกันแบบรัวๆ พอโสดแล้ว ยิ่งหน้าเด่นเข้าไปอีก สู้ๆนะแม่ๆ คุณแม่ยังสาวสวยปังมากเป็นต้น โดยคุณแม่สุดคิดถึงน้องวีจิลูกสาว ยังได้โพสต์คลิปวิดีโอตอนอาบน้ำลูกสาวขณะยังตัวน้อย พร้อมกับประกอบเพลงแสดงความคิดถึงสุดหัวใจด้วย หัวอกแม่สะท้อนผ่านเนื้อเพลงบอกความคิดถึงที่มี แต่ไม่อาจจะเอื้อมถึงด้วย อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ